สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับน้องมิตซูสายลุยอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเจอกันกับรถดั้มนะคะ ซึ่งเป็นคันแรกของประเทศไทยเลยนะคะ ที่ต่อกับ RRS นะคะสำหรับตัว AllNewTriton ปี 2024 ของเรานะคะ ก็คือตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะ ต้องแจ้งไว้ก่อนเลยว่า ถ้าเป็นตอนเดียวโฟวิลของเราปีนี้นะคะ เราเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือมีทั้งหมด 4 สีนะคะ แล้วก็จะเป็นสีขาวสีบรอนซ์ซึ่งเป็นสีเดิมที่เราเคยมีในตัวที่แล้ว สีที่เพิ่มเติมมาก็คือเป็นสีเทาซึ่งเป็นคันนี้เลยนะคะ สีเทาแล้วก็สีดำนะคะ ซึ่งลูกค้าหลาย ๆ ท่านเคยถามมาอยากได้สีโน่นสีนี่ตอนนี้คือมีมาให้แล้วนะคะ มีตัวเลือกให้เยอะขึ้นนะคะอ่ะแล้วเครื่องยนต์ตัวนี้นะคะเป็น Hyper Power นะคะ เครื่อง 2,484 แรงม้านะคะอ่ะซึ่งแรงม้าเยอะขึ้นนะคะ ตัวนี้คือทำใหม่ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูกันว่า ภายในเป็นยังไง แล้วเรามาดูกันว่าต่อดั้มแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะคะ อยากจะบอกว่าคันนี้แชสซีใหญ่มากนะคะ ค่ะท่านี้นะคะ เดี๋ยวน้องจะพาดูเริ่มจากล้อนะคะ ว่าเวลาเราทำดั้มกันน่ะ เราควรเปลี่ยนล้อเป็นแบบไหนนะคะ ผ้าใบตัวขั้นต่ำเลยควรจะเป็นผ้าใบ10 ชั้นนะคะ แบบตัวนี้นะคะจะเป็นยางหลิงหลงคอสวิน MT นะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 265 75 R16 นะคะ ตัวนี้ก็คือขอบ 16 และตัวนี้นะคะ น้องแจ้งเน้นๆเลย ถ้าลูกค้าซื้อกับน้องจะได้ล้อแม็กแท้นะคะ เป็นของเลนโซ ซึ่งจะมีให้เลือกเป็นหยดน้ำหรือจะเป็นระฆังคว่ำนะคะ เป็น2ลาย เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะคะ ว่ามีลายไหนบ้างนะคะ แล้วมันก็จะมีลายตัดขอบสีเงินแบบนี้ หรือจะไม่ตัดก็ได้นะคะ มีทั้ง2แบบค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลย ตัวนี้นะคะ ด้านข้างของเราใส่เป็นบันไดข้างตะแกรงเหล็กแบบนี้เลย ยาวๆมาถึงตรงนี้นะคะ เข้ากันมากค่ะ ถ้าไม่มีบันไดข้างก็จะขึ้นยากนิดนึงนะคะ แล้วนะคะดั้มของเราตัวนี้เราทำเป็นดั้มบรรทุก3 ตันนะคะ ซึ่งเห็นไหมถ้า3 ตันหน้ากับหลังมันจะเป็นชุดเดียวกันนะคะ ก็คือล้อแม็กลายนี้เลย แล้วเราไปดูนะคะแหนบ ตัวนี้เสริมแหนบสำหรับบรรทุก3 ตันนะคะ เราเสริมแหนบเพิ่มขึ้นมา3แผ่นนะคะ เพราะแหนบเดิมของเราในตัวนี้จะเป็นแหนบ2แผ่นนะคะ มองดูเลย ที่หลายๆท่านถามมานะคะ ว่ารถเราใช้วิธียกแบบไหนปั่นหน้าเครื่องหรือเป็นรีโมท ไฟฟ้า ไฮดรอลิกนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ เป็นรีโมทนะคะสำหรับใครที่อยากได้แบบปั่นหน้าเครื่องก็มีนะคะ ทักปรึกษาได้เลยนะคะ เราสามารถทำให้ได้หมดนะคะ เดี๋ยวจะยกให้ดูนะคะ จะให้ดูความ smooth และความนุ่มนวลของการยกดัมของเรานะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาชมรายละเอียดนะคะ ด้านข้างหรืออะไรแบบนี้ของเกี่ยวกับตัวดัมนะคะ เพราะตัวนี้ค่อนข้างที่จะทำมาแบบจัดเต็มมากๆนะคะ สุดแล้วนะคะเชิญ ซูมตรงนี้ให้นิดนึงค่ะ ตัวกระบอกโช้คนะคะ แล้วตัวนี้นะคะก็เราจะแจ้งลูกค้าเรื่องตัวอุปกรณ์เพิ่มเติมเผื่อลูกค้าท่านใดอยากติดตรงนั้นติดตรงนี้เพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟข้างนะคะ เพื่อเพิ่ม ทัศนวิสัยเวลาขับยามค่ำคืนนะคะ ตัวนี้เป็นไฟด้านข้างสามารถติดตั้งเพิ่มได้ มีทั้งหมด4ตัวนะคะ ข้างละ2และอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ซึ่งมีลูกค้าหลายท่านถามหา แต่มันเป็นแผ่นสเตนเลสแท้แล้วก็เจาะรูเป็นแผ่นเดียวนะคะ แล้วก็เจาะรูแบบนี้นะคะ คือชุดนี้ก็จะมีเพิ่มเติมให้นะคะ ก็คือรอบทิศทางเลย อันนี้คือการตกอย่างดีเลยนะคะ ก็คือของที่มันละเอียดหน่อยอย่างเช่น อิฐหินปูนทรายอ่ะนะก็ประมาณนั้นก็สามารถบรรทุกได้โดยที่ไม่หล่นลงข้างนะคะ แล้วความละเอียด ตรงนี้นะคะที่ต้องเน้นย้ำเลยว่าบางแบรนด์เขาอาจจะไม่มีให้ แต่ตัวนี้คือเขาทำติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ เป็น ฝาปิดถังน้ำมันให้ตรงนี้เพื่อเซฟความปลอดภัยนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะเปิดข้างให้ดู เราสามารถเปิดข้างได้นะคะ เนี่ยที่เราบอกเมื่อกี้คือมันเป็นเหมือนงานยิงพ่นทรายนะคะที่กันรอยได้นะคะ ตัวนี้จะเพิ่มเงิน ทำอีกนิดหน่อยนะคะ แต่ถ้างานทั่วไปตรงนี้จะเป็นสีเรียบๆนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนสีพ่นทราย ก็จะเปิดได้แบบนี้นะคะ รอบทิศทางเลย แล้วตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูด้านหลังว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง เมื่อก่อนเราติดไฟตรงเนี้ยไว้ตรงนี้นะคะ แล้วมันก็จะแกว่งไปแกว่งมา แต่ตัวนี้นะคะก็ติดไว้ตรงนี้เลยนะคะ เป็นไฟท้าย และตรงนี้นะคะก็สำหรับท่านใดที่อยากได้ความสว่างด้านหลังเพิ่มเติมตัวนี้ก็เป็นไฟ LED นะคะ และสปอตไลท์ด้านข้างเพิ่มเติมมาอีกนะคะ และที่เพิ่มอีกก็คือตะแกรงกัน อันนี้เขาเรียกว่าตะแกรงกันชุดกันไฟท้ายนะคะ ก็จะมีติดตั้งให้แบบนี้อีก และก็ตัวนี้ชุดลากจูงนะคะ ชุดตัวนี้ก็สามารถเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็เลือกตัวนี้ได้ว่าเราจะใส่เป็นหัวบอลหรือว่าใส่เป็นปากนกแก้วนะคะ ก็ยังมีให้เลือกอีกค่ะสำหรับดัมของเรานะคะ ตัวดัมนะคะ รับประกันทั้งหมด 2 ปี หรือถ้าท่านใดที่ทำช่วงล่างไปพร้อมนะคะ จากร้านอู่รุ่งเรืองของเรานะคะ ก็จะรับประกันให้ 2 ปีเช่นเดียวกันนะคะ ดูแล service บริการให้ถึงบ้านนะคะ ซื้อรถดัมกับน้องรับรองไม่ผิดหวังค่ะ ค่ะสำหรับภายในนะคะ ตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัยแบบนี้เลยนะคะ แบบ3ก้านแบบใหม่นะคะ ตัวนี้ภายในทำออกมาแบบหรูหราแล้วนะคะ คือไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรเหมือนตัวก่อนหน้า ตัวก่อนหน้าคือเราจะต้องเพิ่มจอเองนะคะ ตัวนี้ก็นี่อ่ะมือจับ ไอตัวพับกระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้าได้แล้วนะคะ ก็จะมีตัวควบคุมอยู่ตรงนี้ แผงควบคุม แล้วก็มีปุ่มมัลติฟังก์ชันเรื่องการเร่งเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็จะมีจอ ขนาด 10 นิ้วนะคะ จอขนาด 10 นิ้วนะคะ ก็แบบนี้เลย หน้าจอใหญ่สะใจมากนะคะ แล้วตรงนี้นะคะเลื่อนลงมาหน่อยก็จะเป็นตัวปรับแอร์นะคะ แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างก็จะมี diff lock นะคะ แล้วก็ตัว Type C และก็ USB นะคะ แล้วก็ 12 โวลต์ด้วยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเกียร์ 6 สปีดของเราซึ่งหน้าตาเป็นแบบใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ น่ารักกระปุกกระปิก ตัวนี้ก็จะเป็นระบบขับเคลื่อน Super Select 4 Wheel Drive Thru นะคะ ก็จะมี 2H 4H และ 4L นะคะ แบบนี้เลย แล้วตัวนี้ ที่ขาดกันไม่ได้ก็คือตัวสำหรับรีโมทสำหรับยกดัมแล้วก็เอาดัมลงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถดั้มนะคะ น้องจัดให้แล้วนะคะ แล้วเร็วๆนี้นะคะของน้องมีทำ5ตัน 2 คันนะคะ สีดำกับสีขาวฝากทุกคนรอติดตามด้วยนะคะ แต่งให้ก่อนใครเป็นสีดำนะคะที่เป็น 5 ตันคันแรกของประเทศไทยที่เป็นตัว All New Triton และต่อดั้มกับบริษัท RRS นะคะ คนแรกคนเดียวเลยค่ะ รอชมกันด้วยนะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ อยากได้ดัมไม่ว่าจะเป็น 3 ตัน 5 ตันนะคะ แล้วอยากจะติดสติกเกอร์ อยากแต่งแบบไหนให้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะจัดให้ได้หมดนะคะอยากได้ดัมคอกเตี้ย หรือดัมคอกสูงนะคะ หรือจะใส่โครงขึ้นไปอีกก็ยังทำได้นะคะ จัดให้ได้ทุกอย่างนะคะ ขอแค่บอกนะคะ น้องมิตซูสายลุยจัดให้ค่ะสำหรับลูกค้าที่ชมคลิปน้องนะคะ ชมแล้วรู้สึกยังไง แล้วก็อยากให้มีอะไรเพิ่มเติม สามารถฝากคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวน้องจะได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการนำเสนอที่ลูกค้าต้องการให้มากที่สุดนะคะ ใกล้เคียงกับที่ความต้องการของลูกค้าให้มากที่สุดค่ะ ยังไงฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องน้องมิตซูสายลุยด้วยค่ะ แชร์ให้ถึงคนที่อยากได้รถประมาณนี้นะคะ แชร์ให้ถึงคนที่ชอบรถแบบนี้นะคะ ยังไงฝากด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ